สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รับชมรายการนพเก้าสะพานบุญนะคะค่ะ วันนี้นุจิพาก็อยู่ที่วัดเขาน้อยล่างนะคะตำบลโคกหม้ออำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีค่ะค่ะวันนี้นะคะก็เป็นวันพิธีฤกษ์งามยามดีอีกวันหนึ่งนะคะ ของวัดเขาน้อยล่างนะคะ วันนี้นะคะก็ได้มีการพิธีทำพิธีการยกโบสถ์นะคะ วัดเขาน้อยล่างนะคะ ค่ะและภายในวันที่ 30 เมษายนนะคะ 2516 นะคะ ก็จะงานพิธีเลื่อนโบสถ์อีกนะคะ ก็ขอเชิญชวนสาธุชนนะคะ มาร่วมงานยกโบสถ์นะคะ ได้ที่วัดเขาน้อยล่างนะคะวันที่ 30 เมษายน 2516 ค่ะค่ะ ภายในวัดจะเป็นไปมายังไงนุจิจะพาท่านผู้ชมนะคะเข้าไปกราบนมัสการหลวงพ่อว่าภายในวัดจะมีอะไรกันบ้างนะคะ ตามนุจิไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
บาทก็ดีนะต้องเป็นล้านนะคุณแม่นะ <laughs> นะพอบอกเป็นล้านชอบใจใหญ่เลยนะเป็นร้อยแมวต้องมามีล้านนะคุณแม่นะ วันนี้ ท่านใดที่ยกเงินกองเงินกองทอง ยกมาเป็นร้อย
ส่วนก๋วยเตี๋ยว หมดแล้วหมดเลยอะไรที่หมดแล้วก็ไม่ต้องมาวนนะโยมนะถือว่าเรามา เป็นบุญใหญ่
นี่โรงทานก๋วยเตี๋ยวอะ โรงทานก๋วยเตี๋ยวอะ โอเคทำท่าก๋วยเตี๋ยวหน่อยพี่
ขอบคุณ
โอเคแจ๋วเลยครับ ครับมองหน้านิด ครับผม คอยติดตามชมเลยนะโอเค
ครับกี่ครั้ง สองครั้งแบบนี้นะ ตรงนี้ยังไม่เคยเห็นแต่คุณแม่เคยเห็นที่อื่นมาแล้วโอ้สาธุกับคุณแม่ที่ยกโบสถ์ ยกจิตยกใจยกฐานะยกวาสนาบารมี ยกยศถาบรรดาศักดิ์เรา นะครับท่านใดที่มีกองผ้าป่าสามัคคีนะตรงแท่นที่ พิธีบวงสรวงนะครับองค์เทพเทวาตรงนี้เนาะ ท่านใดที่มีมหาบุญบารมีอันยิ่งใหญ่ในครั้งนี้วันนี้ให้มาเห็นกับตา ในพิธีการยกโบสถ์ว่าเขาทำกันยังไงจะยกยังไงเนาะ โบสถ์ทั้งหลังเลยโบสถ์มันใหญ่นะอีกไม่นานครับไม่นานเกินรอนะหลังจากที่เรา นะครับวันนี้เราทำพิธีไปตั้งไว้โน่นตรงฐานเก่าก่อนนะ แต่วันนี้พิธีวันนี้จะเป็นพิธียกก่อน นะ ยกขึ้นมาก่อนยกขึ้นไว้แล้วให้ทุกท่านนะได้มีโอกาสหลังจากที่ทางช่างเขาทำแบบค้ำเรียบร้อยแล้วคือทำมาตรฐานแล้วให้เรามีโอกาสได้ไปลอดโบสถ์นะลอดโบสถ์นะครับคนที่เขาเรียกว่านะที่ เป็นผู้อุปถัมภ์สร้างโบสถ์มังกรนครสวรรค์ นะครับท่านใดที่เคยไปนะครับ ยกโบสถ์นะแล้วก็เป็น เจ้าพิธีอัญเชิญนะครับ องค์เทพองค์เทวดาที่จะให้สถิตลงมาเป็นสักขีพยานนะครับในวันนี้
แม่ก็เป็นญาติของนะครับพระอาจารย์ด้วย
นะวัดไม่โบสถ์ก็จะเป็นวัดที่เหมือนสำนักวิปัสสนา โบสถ์เราใครได้ไว้ทำสังฆกรรมของพระสงฆ์นะครับของพระสงฆ์นะทำสังฆกรรมบวชกุลบุตรลูกหลานที่จะสืบสานพระศาสนาต่อไป
สำหรับ
อันนี้เราได้มาช่วยกันยกโบสถ์นะสร้างโบสถ์ให้แล้วเสร็จได้วัตถุให้เรียบร้อยให้บวชกุลบุตรได้นะครับถือว่าเป็นมหาบารมีอันยิ่งใหญ่นะครับพระสงฆ์พิธีกรในหลายสิบวัดนะครับหลายสิบวัดนะครับเพิ่งจากครั้งนี้ก็ที่ติดพระป่าทำบุญไว้ท่านใดที่ได้นำกองพระป่ามหากุศลมหาบารมีในครั้งนี้มาให้มาตั้งไว้ที่
ไปเผา เป็นกองพระป่า
แท่นพิธีบวงสรวงยกโต๊ะพิธีบวงสรวงนี้นะครับนะเอาปัจจัยนะมาช่วยเพื่อจะ ให้ตรงนี้แล้วเสร็จไปด้วยดี มหาบารมีอันยิ่งใหญ่มากๆนะมหาบารมีอันยิ่งใหญ่มากๆเพราะว่าเราได้ยกโบสถ์แล้วก็เลื่อนวาสนาบารมีของเราวันนี้ใครมีโอกาสใคร
เลื่อนไป
เรียกว่าตกปีชงนะดวงไม่ดีทำมาค้าขายไม่ขึ้นร่างกายนะครับ
ใจ
ใจเนี่ยมันไปได้ไวกว่าปาก ปากเราพูดเนี่ยจะไป
ก็เรียกว่าจิตมัน
เชียงใหม่ไวกว่าปากนะครับเหมือนเราอธิษฐานอุทิศส่วนกุศลน่ะหลายท่านก็อาจจะคนนั้นคนนี้ต้องใช้จิตอธิษฐานนะเพราะจิตอธิษฐานจะถึงทันทีไวมากๆนะครับองค์เทพองค์เทวดาจะรับทราบปฏิบัตินะที่นั่งปฏิบัติเขาเรียกว่าอธิสมันกายคือกาย
รับรู้ นะครับละเอียด
บุญบารมีของเราในอดีตชาตินะครับหลายภพหลายชาติที่เราได้มีโอกาสได้มาร่วมกันนั่งอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ไม่ใช่ว่าเราของเราได้เคยไปทำบุญตรงนั้นตรงนี้เพราะ มนุษย์เราเนี่ยผ่านมาหลายภพหลายชาตินะครับเรา ได้ไปสร้างไว้ ตรงนั้นระลึกชาติได้แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเราไปทำบุญวัดไหนก็แล้วแต่ ไม่ว่าท่านใดจะชวนไปเที่ยว เก้าวัดไปอันนั้นหมายถึงว่าเราเคยได้ไปอดีตชาติเราเคยได้ไปกราบไปไหว้มาเราก็มีโอกาสนะแต่วันนี้เราครั้งหนึ่งในอดีตชาติเราเคยมาร่วมกันนะ วัดสถานที่แห่งนี้ขอให้ทุกท่านตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะครับในระหว่างที่พระอาจารย์พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านก็จะทำพิธีประมาณ 13 นาฬิกาเต็มๆตอนนี้ก็นะพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านก็เป็นนะครับพระเดชพระคุณผู้อุปถัมภ์ไปทั่วประเทศไทยนะเพิ่งจะ จบงานพิธียกช่อฟ้ามหาอเกศแก้วจุฬามณีไปเมื่อวันที่ 4 ถึงวันที่ 12 จัดงาน 9 คืน 9 วัน นะครับซึ่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูนะครับประกาศสรวุฒิที่จะได้เริ่มทำพิธีนะครับอัญเชิญ
เดี๋ยวจบ สี่ห้า
เอนะกายกรรมวาเทนะสโน กา ลังปณิติเต
ตยโน ธัมโมโรกุตโร วะหโรสังโฆ เอตังรัตนาตายังอนุภาเว นะสภาทุกขาอุปาทวา เทวมนุสา นังทิโยภมา นามุตโม ทิโยนาคา สุปานา นะมามิอุตมังสตนัง นะมา มิเทวมหา เทวหะปริ ติ อรหังพุทโธนะโมพุทธายะปฐวิโควา มามิ สังยังวาเทพุทธกุณังมหา ราภังอิติปริมาติสา เอเตโพธิมโนเปนะโมอรหังพุทโธ นะโมพุทธายะสังฆปูชามหาภควาหุติโลกนาทังอิติปุชยันติ พุทธัสสะพุทธิมิธัมมัสสะพุทธิ มิสังฆัสสะยาวังนะมา มิธัมมาทายานังสังฆังสุ เอกระโสติกรวตุนังนะมาสะเยสันตุปัทวานิกาทา กัน ตาปัญจโส ทิ ภวันตุเตนะมุสตาคิริตะโคสุรินโทภควโต มหาราชาอารา วานิพานังสะระนังคัจฉา มิธัมมังชีวิตังยาวานิพานังสารนังคัจฉามิ อภิเมตัสสโม พุทโธหรติสุมังคโลมาทิมาพุทธสิจาพยาเพ จาเทตาโสอุตโกจาทิบังกโรเอเกตัสสะพุทธาราสะธรรมาพุทธัสสะเทวามหา เทวะเทวตินังอโรกันโตอโรคเยนะสุเข นะจามหาเทวา ติ สรสังสเส นังสะพันธุงนะรินทังปรตวานุภวุสัทธารคา ตุติภริตวานเมตังสเมตาภาทัน ตังนเวคิตาติตาปริตังพนัน ตุ เน ทิเประเคตกเมตรวันเนเควตุมเยเกเต ภุมมาตยทัน ตา โอ วยธนาโม ติรูปทวารัมราเอกายัน นังยาวเว สวะกัมมังมา พรหมาทตาปสิทธิเมสิทธิมารัง ภรังสตังสิทธินิพามุตตมังสิทธิเทว หริหโรสิทธิพรหมาทตาสิทธิกรณาเทวาสิทธิเจติยาเทวาสิทธิโพธิรุขเทวานังสิทธิอรคาตตุโยสิทธิรูปัญจเพสังวาติสิทธิโพธิรุขเทวาสิทธิปเจกาสิทธิอรันตาสิทธิสัพพวิชาตารานังสิทธิสัพพะอุ อนุราคันโตอ โลเกนะสุขี นาจันทคีนังวิรุลโคจามหาราชาติสัพเพเตปิตุมเหอนุรัขัน ตุโรเกนะสุขิ นาจาระติตสมิงเทวามหาราชาติสัพเพเตปิตุมเห อนุราคันตุราชาติสัพเพเตปิตุมเห อนุราคันตุอโรเกนะสุขิ นาจาพยาสมิ นาคจามหาราชาติสัพเพ เตปิตุมเหอนุราคันตุอโรเกนะ อโรเกนะสุขิ นะจาสุภยาชนะสัมปนังปริภงชัน ตุ นะโมพุทธรัตนังสารนังคัจฉา มิโอ นะโมธัมมรัตนังสารนังคัจฉา มิโอยาทิทัง สุรโคจาเทวาเสโทจาปุญญาโค จาเอ หิสมา คันโตหะ คันชันโตโค จาเทวาเสโทจาเทวาปุญญาโก จาเทวังวานี ตลอดเจ้าที่เจ้าทางในวันนี้
ในวันนี้
เรียกมีพระเดชพระคุณ
ได้มีพระเดชพระคุณ
ท่านพระครูประกาศสรวุฒิอุโบสถหลังนี้
ยกอุโบสถหลังนี้
ที่ฐานหลวงพ่อทอง
ที่ฐานหลวงพ่อทอง
สร้างไว้
สร้างไว้
ข้าพเจ้าขออนุญาตมารับเครื่องสังเวยเครื่องบวงสรวง
มารับเครื่องบวงสรวง
และบันดาลให้เชิญบรรดา
เชิญบรรดา
เทพยานิกร
เทพยนิกร
อมรและพรหมินทร์
อมรและพรหมินทร์
พระอมรินทร์สกาเทวราช
พระอมรินทร์
อยู่เย็นเป็นสุข
อยู่เย็นเป็นสุข
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เชิญพระเกศ
เชิญพระเกศ
พระราหู
พระราหู
มรติยู พระอาทิตย์
พระอาทิตย์
พระจันทร์
พระจันทร์
พระอังคารทั้งหลาย
ผู้มีอิทธิเดชทั้งหลาย
เชิญท่านทั้งหลาย อันสิงสถิตอยู่ ในจอมจักรราศี จงมาช่วยประสิทธิ์ประสาท พระชยมงคล เรียกคนทัน อันกล้าหาญ
เดี๋ยวก็ทำพิธี
บรรลือเดช เชิญท่านท้าว วิรุณหกเชิญพระแม่คงคา เชิญนางแม่ขรา พระเพลิงหลวงพ่อนำ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ หลวงพ่อเดิม หลวงพ่อรุ่ง หลวงพ่อปาน ปู่เทพอุดร หลวงปู่สวง หลวงปู่มัง ครูบาเจ้าดงดี หลวงปู่ดู หลวงปู่จันทร์ หลวงปู่บุญ หลวงพ่อแช่ม หลวงพ่อทาขออธิษฐานจิต ให้ครอบครัว ของข้าพเจ้าทั้งหลาย นำบุญกุศลนี้ ส่งไปให้ ผู้มีพระคุณ ต่อแผ่นดิน คือพระราชา พระมหากษัตริย์ข้าพเจ้า ขอปลดปล่อยให้ วัดเขาน้อยล่าง อย่าได้ตามข้าพเจ้า ไปสู่บ้านเรือน ที่อยู่อาศัย ขอให้เจ้ากรรมนายเวร จงมารับบุญรับกุศลณสถานที่แห่งนี้ ด้วยเธอ
ทำพิธี ยกอุโบสถตอนนี้ทีมงานช่าง กำลังเทสเครื่องแรงที่จะยกนะเพราะฉะนั้น เพื่อที่จะเชิดชูครูบาอาจารย์ไว้ นะได้พูดคุยกับ นะได้ทดลองนะเพื่อข้างนี้ได้ขึ้นเรียบร้อยแล้ว ได้มาญาติโยมได้มาร่วมพิธีกรรม นะในการบวงสรวงบอกกล่าวองค์เทพเทพารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายภายในอารามวัดเขาน้อยล่ามแห่งนี้ นะถือได้ว่าเป็นมหาบุญมหากุศล นะได้ยกโบสถ์และเลื่อนโบสถ์ไปประดิษฐานที่แห่งใหม่ที่สวยงามกว่า นะฉะนั้นวันนี้เราหล่อหลอมดวงใจทุกๆดวงกำลังทรัพย์ นะเริ่มต้นกันว่าเราจะสร้างอุโบสถหลังนี้ให้เป็นอุโบสถหลังใหม่ นะเพื่อใช้ประโยชน์ได้ นะต่อเนื่องและฝังไว้ในแผ่นดินแห่งพระพุทธศาสนาที่วัดเขาน้อยล่างแห่งนี้ขอกราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระอาจารย์พระครูประกาศสรวุฒิ นะวัดชำนิหาตอ่างเขตอดุมวันกรุงเทพมหานครจับสายสิญจน์สายมงคลเข้าไว้ นะเพื่อที่จะดีดโบสถ์หรือยกโบสถ์ในวันนี้ให้โยมได้เห็นกัน นะและหลังจากนั้น เคลื่อนโบสถ์เลื่อนโบสถ์ไปนะโยมนะเพราะว่าการเลื่อนไปจะมีการสร้างแท่นก่อน สร้างแท่นรองรับก่อนเพราะแท่นนั้นใช้ไม่ได้
ยันโต โพธิยา โม เลตา โยมบางทีก็เป็นโดยเฉพาะการนำของท่านมหาไพโรจน์ ธรรมรังสี นะอดีตท่านก็เคยอยู่วัดบรรพานอกนะ ก็แล้วก็วัด อะไรหลวงวัดหลวงนะท่านก็ มีเมตตาก็ไปช่วยกันนะช่วยกันมาอยู่นะ ก็ถือว่าช่วยกันไป นะแล้วก็ต้องขอขอบคุณก็ นาเล็กนะนาเล็กอยู่กันเอง นะซึ่งเป็นญาติกันแล้วก็น้องๆทุกคน นะแล้วก็พี่ไล หมอตะยันนะได้เดินทางมาหลายคนหลายท่าน นะในช่วงนี้กล่าวคำถวายพระป่าเลย นะ
ครับก็นั่นก็นะครับ ทางพระอาจารย์พระอธิการบุญนาคเจ้าอาวาส ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกล่าวตามนะอิมานิมะยังพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิยะ สุขายะ พระอาจารย์ จะลุกก็โอยจะนั่งก็โอยพระอาจารย์ผม แล้วจดยอดไว้เดี๋ยวจดยอดให้พระอาจารย์ครับใช่ใช่ใช่วันนี้ มีผู้ที่ถวายมาแล้ว 2,000 ล้าน แล้วก็อีกเจ้าหนึ่งก็10,000 ล้าน ทำจ้างงบประมาณยังไม่มาใช่ไหมครับคุณพี่นะเรางบประมาณใช่ไหมฮะดีครับ เราแทบจำกันไม่ได้แล้วนะแต่ นะครับ เราพอรอโครงการเดียวกันนะฮะ เชื่อเถอะถ้าทุกโครงการรวมกันได้แน่นอนสถานที่แห่งนี้ให้กับพระอาจารย์ บุญนาคใหม่นะครับ เดี๋ยวได้แสนล้านก่อนนะฮะ ไม่มีการทอนนะครับไม่มีการทอนก่อนใช่ไหม เดี๋ยวกดน้ำรับพรก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวนับนะครับ มีเก้าอี้ นะครับ ได้รวบรวมนะฮะทั้งคุณแม่เล็กแล้วก็คณะกรรมการลูกหลานพี่น้องกันสาธุ
ตั้งใจกัน ยะ ถาวริวหาปุราปาริปุเรนติ ยันตุสัพพโล โค วินาเส ริตเนจังวุฒ ปัจจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง พระอรหัตเปเตอันตรายาตาเป ตุนนิเมต ภาวันโตเต รวยรวยเฮงเฮงปังปังนะโยมนะ
สาธุมีข้าง ต่อท้ายสวากขาโต ภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะว
ซึ่งโดยนำกันของ พระอาจารย์มาไพโรจน์ธรรมรังสี
ยังคงมีไหม
คุณโยมครู
เดี๋ยวเขียนยอด
อะไร โยมชื่อนะ ปีไหนอะไรนะอาตมาก็จะปฏิสถานเวลาบวชเสร็จแล้วใครมาทำบุญก็จะเห็น ต้นชื่อต้นละ30,000 บาท และบันไดสวรรค์มีขึ้นเป็นชั้น
รู้นะครับนะ ก็นะครับสายของคุณโสภาอยู่เรม อะไรนะ
หายเหนื่อยยัง
เลื่อนบน
สุขีติขายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจัง วุฒาปจายโนจตารโอธรรมาวุฒาพุทธาทิ
ขอเจริญสุขสวัสดี คณะศรัทธาญาติโยม วันนี้ทางวัดเขาน้อยล่าง ก็มีการ มีพิธียกโบสถ์ เพื่อให้โบสถ์นั้นสูงขึ้น และจะทำการเลื่อนโบสถ์วันที่ 30 เมษายน ถ้าญาติโยมท่านใดมีความประสงค์จะมาร่วม ด้วยกับวัดเล็กวัดน้อย ซึ่ง อยู่ห่างไกลจากตัวเมือง <coughs> ก็ โบสถ์นั้นได้อยู่ที่ต่ำก็จะทำการเลื่อน มาไว้ณที่เหมาะสม อาตมาภาพในนามของคณะสงฆ์วัดเขาน้อยล่าง ขอเรียนเชิญคณะศรัทธาญาติโยมที่ดูทีวี มาร่วม บุญใหญ่คือบุญเลื่อนโบสถ์ณวัดเขาน้อยล่างวันที่ 30 เมษายนเวลา 14:29 น.นะโยมนะ ขอเรียนเชิญทุกคนท่าน ก็ขอ เจริญพรอำนวยพร คณะศรัทธาญาติโยมที่มาจากที่ต่างๆ โดยเฉพาะคุณนาเล็ก อยู่อเนกซึ่งอยู่ปทุมธานี แถบวัดเวฬุวันก็ได้มาเป็นประธานเป็นเจ้าภาพใหญ่ และคณะสายศรัทธาทุกท่าน ก็ขอให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านที่มา งานยกโบสถ์ในวันนี้ณวัดเขาน้อยล่างก็ขอประสบแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งหนึ่งประการใด ก็ขอให้สมดังมุ่งมา่ปรารถนา ขออ้างอิงคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์โดยเฉพาะ พระประธานในพระอุโบสถ วัดเขาน้อยล่าง คือหลวงพ่อยิ้มสำเร็จและหลวงพ่อบุญน้อยธรรมบาโล อดีตเจ้าวาดณวัดเขาน้อยล่างผู้สร้างโบสถ์หลังนี้ ก็ขอ อำนวยพรให้ญาติโยมทุกคนทุกคนทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งประการใดก็ขอให้สมดังมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการเทอญ